สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Time Raiders กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆไปหา จุด ที่มันไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรื่องแปลกนะครับ ที่เราจะ หากรอบรูปนะ โดยกรอบรูปเวลาเราหาเนี่ยเราก็จะได้ ไอ้นี่มาด้วยนะครับ เราก็จะได้ ค่าพลังมาด้วยนะ อยู่ตรง ไหนล่ะ อยู่ตรงแต่งตัวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือพวกนี้นะครับ มันจะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ ก็ทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ว่า เราก็ได้มีเยอะขึ้นนะฮะ แล้ว เราก็สามารถ เอาน้ำยา ตัวนี้เนี่ยไป ย้อมสียูนิฟอร์ม หรือว่า ย้อมสีของ ชุดของเรา หรือว่าจะเป็นทรงผมก็ได้นะ เพราะช่วงแรกๆทรงผมมันจะมีแบบว่าสีมันจำกัดนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ตรงประจนภัยนะครับ โดยมันจะให้เราถ่ายรูปนะ แต่ละจุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกของ เมืองหางโจวก่อนนะครับ ก็คือเมืองที่ผมอยู่ตอนนี้เนาะ ก็คือเมืองหลักนะ เมืองหางโจวเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ อันนั้นผมครบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละจุดนะ จุดแรกนะครับ เอาอันนี้ก่อน มันบอกว่าโกดัง 11 นะ รูปภาพของโกดัง 11 นะครับผม ก่อนอื่นก็ มาตรงบันไดเลยนะครับ ให้มันดูง่ายๆเนาะ สมมติว่าตอนนี้เราอยู่เพื่อนๆมาถึงตรงบันไดแล้วนะครับ ให้เราเดิน ลอด เดินตามผมมาตรงนี้นะครับ มันจะมี ไอ้ศาลาตรงกลางอยู่ตรงนี้นะ ผมถูกที่ปะวะ เดี๋ยวผมดูใหม่แป๊บ น่าจะอยู่ฝั่ง นี้หรือเปล่า โกดัง 11 นะครับ ชื่อมัน โกดัง 11 นะครับ อันนี้มันอะไรอ่ะ ตัวละครจะชื่อ อะไร ห้าวเทียน ไปห้าวเทียน จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะ เดี๋ยวผมดูแบบ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมน่าจะ เดินหลงเองนะเมื่อกี้ <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่ไง <laughs> นี่นะครับ พอเราเดินลงบันไดเราก็เลี้ยวขวามานะ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นตรงรูปภาพให้เรานะ เราก็กด รูป แล้วเราก็กดถ่ายปุ๊บ แล้วเราก็เข้ามารับ ตรงนี้นะ พอเราถ่ายเสร็จเราก็เข้ามารับเลยนะ เราก็รับได้เลยนะ ต่อไปนะครับก็เป็น ตัวของ อูซานจุ๋ยจุ๋ยนะ อูซานจุ๋ย ก็คือทางเข้า อันนั้นนะ ก็ เวลาเราลงบันไดมาเราก็เลี้ยวซ้ายมานะ เราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ก็ตรงนี้นะ อูซานจีนี่นะครับ กดถ่ายรูปไปเลยนะ กดแชะไปหนึ่งทีนะฮะ หลังจากนั้นก็เข้าไปรับของเหมือนเดิมนะ แล้วก็ เราก็เข้ามา ด้านในนะ มันจะมีที่ให้เราถ่ายอีกหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะ คือเคาน์เตอร์นะ ชื่อมันคือเคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยเราก็กดถ่ายไปชิวๆครับ มันก็ไม่มีอะไรฮะ มันก็มีอยู่แค่นี้ เราก็กดเข้ามารับของเหมือนเดิมนะ แล้วก็ กดเข้ามาดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ไป3แล้วใช่ไหม ก็คือตัว ของโกดัง11 โอซันจี เคาน์เตอร์นะครับ ต่อไป อันนี้ศาลาอี้ฟางนี่จะเป็นของ เมือง หมู่บ้านหลูนะครับ หมู่บ้านหลู อันนั้นเดี๋ยวจะเอาไว้ที่หลังนะ อันนี้เราเอาไว้เป็นแมปเป็นแมปไปนะ ต่อไปเป็น เจดี เหลยเฟิงนะ เจดีเหลยเฟิงเนี่ย เดี๋ยวเราออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็ พอเราออกจากอูซันจีให้เราเลี้ยว ซ้ายมานะ แล้วเราก็ เลี้ยวขึ้นบันไดมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะ ซึ่งไอ้กรอบรูปมันจะสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้อะไร ก็จะสุ่ม ถ้าเราได้ซ้ำเราก็สามารถอัพดาวได้นะ ผมว่ามันก็ดีนะ เพราะว่าหลักๆผมเอาแค่เอามาย้อมสีเสื้อนะ อันนี้ผมก็เอามาย้อมสีเสื้ออันนี้นะ นี่นะครับ มันก็คือตรงนี้นะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นรูปภาพให้เรา นี่นะครับ โดยรอบนะ เราก็กดถ่ายไปนะครับ พอเรากดถ่ายปุ๊บแบบนี้นะ เราก็ออกมาครับ เราก็มารับของเหมือนเดิมนะ ต่อไปนะครับ เราก็ได้ 4 จุดแล้วนะ ต่อไปคือบัลลังก์สูงสุดนะครับ บัลลังก์สูงสุดตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในภัตตาคารซินเย่นะ เราก็กดเข้ามาในแมปหางโจวเมืองหางโจวนะ มันก็อยู่ตรง เราก็ตรงไปเลยนะ นี่นะครับ หรือเพื่อนๆจะแบบกดแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราจะเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะเดินให้เราเองนะ นี่นะครับ มันก็จะเดินไปเอง เราก็รอให้มันไปถึงเองมันนะ เราก็ปล่อยมันไปแบบนี้นะ นี่นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวมันจะโหลดแมปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เน็ตผมช้าด้วยแหละ มันเลยโหลดนาน นี่นะครับ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ลงรถแป๊บ นี่นะครับ เราก็เดินตรงมาเลยนะ เราจะเห็นบัลลังก์สูงสุดนะ บัลลังก์สูงสุดก็คือ ตรงนี้นะฮะ เริ่มแรกมันจะมีบัลลังก์ตรงนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้รูปบัลลังก์มันหายไปไหน นี่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถ่ายไปเลยนะ ถ่ายแชะไปหนึ่งทีครับผม หลังจากนั้นเราก็เข้ามารับของเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำแบบนี้วนไปนะครับ หลังจากนั้นเคาน์เตอร์ได้แล้วเนาะ ใบแดงกับภาชนะติ่ง อันนี้อยู่หมู่บ้านหลู่นะฮะ สำหรับของเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ไง มันเพิ่งโหลดแมปได้ เมื่อกี้เน็ตผมน่าจะช้า นี่นะครับ บัลลังก์สูงสุดก็คือด้านบนตรงนี้นะ นี่นะครับ พอเราได้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอสตูมกันนะครับผม นี่นะครับ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนอะไรเนี่ย เราก็กดคำว่าย้อมสีนะ เราก็สามารถเลือกสีได้ตามที่เราต้องการเลยนะ ว่าแบบอยากได้สีไหนอะไรประมาณนี้ เราอยากได้ท่อนไหนเป็นสีอะไรอะไรเงี้ย เราก็เลือกได้เลยนะ หรืออย่างเส้น สีผมอะไรเงี้ย ที่มันแบบว่าปกติมันจะมีแค่ตรงนี้มาให้ใช่ไหมล่ะครับ แต่อันนี้เราสามารถปรับได้ว่าเราแบบอยากได้แบบไหนนะครับ ซึ่งในการย้อมผมเราก็ใช้แค่3ชิ้นนะ แล้วมันก็จะทำให้ค่าพลังเราเพิ่มขึ้นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอัพยูนิฟอร์มของเรานะ นี่นะครับ สมมุติว่าเราอัพ แต่ว่าชุดนี้มันอัพไม่ได้นะฮะ ชุดที่เราแลกโค้ดนะครับ มันจะ ใช้ไม่ได้นะ มันก็ย้อมสีได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับการย้อมสี สำหรับการ เปลี่ยนสี เสื้อแบบ ตามที่เกมมันไม่ได้กำหนดมาให้แรกๆนะ เราก็สามารถทำได้ โดยการใช้ น้ำยาสีฟ้าๆที่ได้จาก ที่เราหาในเรื่องแปลกนี่แหละครับ นี่นะครับ ก็จะมีแต่อันนี้เนี่ย จะได้อยู่นะครับ แต่มันก็ ยากอยู่ อันนี้มันจะทำเป็นตระกูลนะ อย่างเช่นอันนี้เพื่อนเปลี่ยนชุดใหม่ ถ่ายรูปกับเพื่อนที่ สวมใส่คอสตูม เนี่ยนะครับ ก็คืออันนี้เราก็ต้องไปถ่ายรูปกับเพื่อน ซึ่งถ้าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนเราก็ทำไม่ได้นะ เพราะงั้นเนี่ยเราก็มาทำอันนี้ครับ เราก็ทำอันนี้ไปเลยนะ ก็จะเป็น หารูปภาพนะครับ สำหรับเมืองหางโจวมันก็จะมีให้ถ่ายแค่นี้นะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปทำเมืองต่างๆให้ดูนะ ก็มันจะอยู่ประมาณ ตรงแผนที่นะ เนี่ยนะครับ มันหาในนี้นะ มันหาจากแมปในนี้นะครับ นี่นะครับ ใช่ มันหาแค่ในแมปนี้เลยฮะ มันไม่ได้หาแมปอื่น เดี๋ยว คลิปหน้าจะ ทำเป็น ของ ถ้ำศพนะครับ ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยจะไปถ่ายรูปที่ถ้ำศพนะครับ เผื่อมีเนาะ เราก็ไปวิ่งหาดูนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันอยู่แถวนั้นเยอะอยู่นะ ก็นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ